สวัสดีค่ะคลิปนี้เป็นการอ่านนิยายให้ฟังเรื่องภารกิจลิขิตดวงใจซึ่งเป็นนิยายที่เกตแต่งเองนะคะในานามปากกาว,ว่าก่อใจสำหรับจุดประสงค์ในการนำนิยายมาอ่านให้ฟังก็เพื่อที่จะให้คนรักนิยายได้ตัดสินใจนะคะว่าอยากที่จะซื้อนิยายเรื่องนี้ มาเก็บเอาไว้อ่านเองตั้งแต่ต้นจนจบหรือไม่โดยนิยายเรื่องนี้มีขายแล้วในรูปแบบของอ e ีบุ๊กในเว e ็บเมพอีบุ๊กนะคะสนใจสามารถคลิกไปที่ใต้ใตค้คลิปนี้นะคะจะมีลิงก์ของเว e ็บเมพอีบุ๊กสำหรับนิยายเรื่องนี้อยู่ก็สามารถคลิกเข้าไปแล้วก็หาซื้อกันได้ง่ายๆเลยนะคะอาล่ะมาถึงการเสียงอ่านนิยายนะคะตอนนี้เป็นบทที่18แล้วค่ะให้ชื่อตอนว่าตัวสวย บทที่18กลางซอยเปรี่ยวซึ่งเป็นทางเข้าบ้านของจอมพลมีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งจอดล้มอยู่โดยคนขับติดอยู่ใต้รถจอมพลกำลังขับรถพาน้มนกลับบ้านหลังจากก่อเจดีทรายและทำบุญกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นว่ามีรถขวางทางจึงจอดแล้วมองดูอย่างสางส <c oughs> ัยอุ๊ยมีคนเจ็บด,ด้วยนี่คะลงไปดูกันเถอะน้ำมนยาห้าไม่ทันเธอลงไปเรียบร้อยแล้ว เขาจึงต้องดับเครื่องดึงกุญแจออกแล้วรีบตามลงไปแต่ก็ไม่ลืมกดปุ่มล็อกรถเมื่อน้ำมลเดินเข้าไปใกล้ชายร่างกำยำก็ลุกจากใต้รถจักรยานยนต์แล้วพุ่งเข้าใส่เธอทันทีแต่จอมพลรีบเข้าไปผลักชายผู้นั้นให้หงายหลังลง้มลงกับพื้นได้ทันก่อนที่มันจะโผล่ผลถึงตัวเธอจากนั้นชายหนุ่มก็จูงมือภรรยากำลังจะพาวิ่งขึ้นรถแต่ชายคนนั้นกลับลุกขึ้นแล้วกระโดดถีบจอมพล จนเขาถลาเอาหน้าผากไปโขกกับต้นไม้ข้างทางส่วนน้ำมลก็เสียหลักล้มลงชายแปลกหน้าไม่รีรอรีบวิ่งไปที่รถสปอร์ตคันหรูแต่เปิดประตูรถไม่ได้มันจึงห,หันกลับไปหาจอมพลที่เพิ่งตั้งหลักลุกยืนได้จากนั้นมันก็หยิบมีดออกจากกระเป๋ากางเกงแล้วกระโจนเข้าใส่ชายหนุ่มไม้จะชิงกุญแจรถจากเขาทำให้ร่างใหญ่ทั้งสองล้มลงกับพื้นฉับ เสียงมีดของคนร้ายกรีดเข้าไปที่ต้นแขนของจองพลทำให้เลือดสีแดงฉานไหลออกมาน้ำมนเห็นก็ตกใจแต่ยังมีสติจึงตะโกนร้องขอความช่วยเหลือกระนั้นก็ไม่มีวี่แววว่าใครจะมาช่วยได้เพราะบริเวณนั้นเป็นช,ช่วงของซอยที่ไม่มีบ้านคนอยู่เลยหญิงสาวจึงวิ่งเข้าไปในพงป่าเข้าไปในป่าดงพงหญ้าข้างทาง แล้วกวาดตามอมองหาเผื่อจะมีอะไรสักอย่างเข้ามาใช้เป็นอาวุธได้บ้างจอมพลตกอยู่ในสถานการณ์เสียเปรียบเมื่อเขาโดนทำร้ายเมื่อเขาโดนคนร้ายฝีมือดีชกเข้าไปที่แผงอกและตุยท้องแบบแลรัวแล้วมันก็จับตัวเขาพลิกให้นอนคว่ำอย่างรวดเร็วจากนั้นก็ขึ้นไปนั่งคล่อมหลักเขาไว้รวบแขนเขาทั้งสองข้างให้ควยไว้ด้านหลังแล้วเอาหัวเข่าของมันกดทับ มือขวามันถือมีดส่วนมือซ้ายก็คลำไปที่กระเป๋ากางเกงของชายหนุ่มจนเจอกุญแจรถก็พยายามจะล้วงออกมาแต่จอมพลดิ้นพลานๆมันจึงขู่เสียงเคี่ยมกูจะเอากุญแจรถอยู่เฉยๆไม่งั้นมึงตายแกสิตายไอ้โจรชั่วยากยิบซีมายืนเท้าสะเซลอยู่ใกล้ๆแล้วยกขาขวาที่ไปที่คนร้ายที่นั่งอยู่บนแผงหลังที่นั่งอยู่บนแผ่นหลังของจอมพลทำให้มันกลิ้งหลุนๆไปติดอยู่ที่ริมฟุตปาท พอดีกับที่น้ำมนต์หาท่อนไม้ขนาดเหมาะมือมาได้กำลังจะวิ่งไปตีมันซ้ำแต่มันรีบลุกแล้ววิ่งขยโยกขยกไปยกจักรยานย,ยนต์ของมันขึ้นจากนั้นก็ขับหนีไปอย่างรวดเร็วหญิงสาวอยากจะวิ่งตามแต่เห็นวิญญาณของพี่สาวฝาแฝดตามไปแล้วจึงหันมาดูชายหนุ่มที่กำลังพยายามยันตัวลุกขึ้นนั่งอย่างอ่อนแรงไหวไหมคะคุณพลเลือดออกเต็มเลยเจ็บไหมเธอสุดนังางข้าง แล้วหยิบผ้าเช็ดหน้าขึ้นมากดแผลที่ต้นแขนเขาเพื่อช่วยห้ามเลือดชายหนุ่มนิ้วหน้าทันทีที่แผลถูกกดแต่ก็พยายามแข็งใจไว้ผมไม่เป็นไรคุณลาเป็นอะไรหรือเปล่าเขาใช้แขนข้างที่ไม่เจ็บจับตัวหญิงสาวหันไปมาเพื่อดูว่าเธอมีบาดแผลเจ็บตรงไหนหรือไม่ไม่เป็นไรค่ะฉันจะโทรเรียกให้คนที่บ้านคุณมาพาไปโรงพยาบาลน,นะไม่ต้องหรอกครับผมยังไหว เมื่อเขาปฏิเสธเธอจึงพยุงเขาขึ้นรถจอมพลเจ็บเสียวๆที่ต้นแขนแต่ยังฝืนขับรถกลับบ้านซึ่งอยู่ห่างจากจุดนั้นประมาณ500เมตรได้พอถึงบ้านหญิงสาวก็รีบวิ่งมาจับแขนเขาขึ้นพาดไว้ที่ป่าและโอบเอวเขาไว้แน่นปากก็ตะโกนร้องเรียกหมอแทนคะหมอแทนอยู่ที่อยู่ไหมคะคนที่ออกกับคนที่ออกมากลับไม่ใช่หมอแต่เป็นแม่สามีของเธอนั่นเองเออะอะไรไว้พลเป็นอะไร คุณรัตนาตกตะลึงที่เห็นลูกชายโดนหางปีกเข้ามาในบ้านจิบจิบไปตามคุณแทนมาเร็วเข้าหลังจากตะโกนสั่งสาวใช้แล้วคุณรัตนาก็มาช่วยน้ำมนต์พยุงร่างที่สบักสะบอมไปทั้งตัวของจอมพลไปที่ห้องโถงใหญ่ต่อเมื่อจัดการให้ลูกชายกึ่งนั่งกึ่งนอนบนโซฟากว้างเรียบร้อยแล้วเธอก็หันมาแหววใส่ลูกสะใภ้ทันทีเธอนี่มันตัวซวยจริงอยู่กันได้ไม่เท่าไหร่ลูกชายฉันก็ต้องมาเจ็บตัวอีกแล้วหรอ เธอจําได้ดีว่าลูกชายเพิ่งออกจากโรงพยาบาลจากการลบหัวฟาดพื้นในห้องนอนเมื่อมีกี่วันก่อนนี่เองยังไม่ทันจะหายดีก็มีเรื่องให้เขาต้องเจ็บตัวอีกแล้วแม่อย่าว่าน้ำมนโจนมันจะมาชิงรถจอมพลแก้ตัวให้ภรรยาด้วยเสียงอ่อนระโหยโรยแรงแต่เพียงเท่านั้นก็หมดเรี่ยวแรงที่จะพูดต่อจึงเอาหัวพิงไปที่พนักโซฟาแล้วหลับตานิ่งความปวดร้าวแผ่ซ่านไปแทบจะทั่วทุกส่วนของร่างกาย แต่เขาพยายามกลั้งปืนความเจ็บปวดไว้ไม่แสดงให้แม่และภรรยาเห็นกลัวเธอทั้งคู่จะเป็นห่วงกระนั้นคนเป็นแม่เมื่อเห็นลูกชายนิ่งเงียบไปก็วิตกหนักจึงหยุดต่อว่าลูกสะพายไว้ก่อนแล้วรีบลุกไปตามแทนคุณด้วยตัวเองเพราะสาวใช้ตามให้ไม่ทันใจขณะนี้กลางห้องโถงใหญ่มีคุณรัตนารัตเก้าและน้ำมนต์กำลังนั่งดูแทนคุณทำแผลให้จอมพลอยู่ ส่วนคุณอุทัยยืนคุยโทรศัพท์อยู่ที่มุมห้องเขากําลังขอให้ตํารวจในพื้นที่ที่รู้จักสนิทสนมกันดีช่วยตามจับคนร้ายให้ต่อเมื่อหมอหนุ่มทำแผลเสร็จแล้วก็รายงานว่าคนเจ็บไม่น่าจะเป็นอะไรมากมีแค่บาดแผลที่โดนมีดกรีดตรงตรง้นแขนเท่านั้นที่อาจจะอักเสบซึ่งไว้ค่อยรับประทานยาแก้อักเสบก็ได้ส่วนแผลฟกช้ำที่ใบหน้าและตามร่างกายก็ให้ทายาเอา เขาห่วงก็แต่อาการเคล็ดตรงต้นคอที่เกิดจากการล้มคราวก่อนซึ่งอาจจะกลับมากำเริบใหม่จึงกำชับให้ชายหนุ่มใส่เฝือกอ่อนไปอีกสักระยะอย่าเพิ่งถอดออกเมื่อเห็นว่าจอมพลเริ่มมีเรี่วแรงขึ้นมาบ้างแล้วหลังจากได้นั่งพักนิ่งๆครู่ใหญ่คุณอุทัยจึงสั่งให้ทุกคนแยกย้ายกันไปพักผ่อนแต่คุณรัตนาย,ยังไม่อยากจากลูกชายเธอพยายามเข้าไปช่วยพยุงเขาจะพาไปห้องนอนแต่เขายืนยันว่าพอเดินเองได้ แค่ให้น้ำมนช่วยคนเดียวก็พอแล้วชายหนุม่มรีบไล่ให้แม่ไปนอนเพราะกลัวเธอจะมาต่อว่าภรรยาเขาอีกเมื่อมาถึงห้องนอนน้ำมนก็พยุงจอมพลมานั่งบนเตียงให้เอ็นหลังพิงหัวเตียงไว้จากนั้นก็เข้าห้องน้ำไปเอาผ้าขนหนูและชามใส่น้ำแล้วออกมานั่งข้างๆออกมานั่งข้างๆเขา บิดผ้าขนหนูหมาดๆแล้วเช็ดเบาๆไปที่ใบหน้าซึ่งมีรอยฟกช้ำที่หน้าผากและคางแก้มพร้อมกับปาดน้ําตาตัวเองไปด้วยร้องไห้ทําไมครับที่รักคนเจ็บถามด้วยเสียงแผ่วเบาแต่อ่อนโยนยิ่งนักฉันขอโทษนะคะคุณพลคุณต้องมาเจ็บตัวเพราะฉันอีกแล้วเธอพูดพลางปลกระดุมเสื้อเชิ้ตเขาออกแล้วเอาผ้าขนหนูเช็ดไปที่ลําคอและแผงอกซึ่งมีรอยฟกช้ำอยู่เป็นจุดๆขอโทษทําไมครับก็คุณเป็นคนมาช่วยผมเอา ก็คุณมีนคนมาช่วยผมเอาไมฟ้ฟาดไอ้โจรน,นั่นจนมันกลิ้งไปเลยไม่ใช่เหรอคุณนี่แรงเยอะเหมือนกันนะผมเริ่มกลัวแล้วนั่นเนี่ยเขาพยายามพูดเล่นเธอจะได้ไม่เครียดมากที่เห็นเขาเจ็บหนะักน้ำมนตสะดุ้งเล็กน้อยที่เขาคิดว่าเธอเป็นคนช่วยเขาจากโจรชั่วคงเพราะตอนนั้นเขานอนคว่ำอยู่จึงไม่เห็นว่าคนร้ายกลิ้งลงจากแผ่นหลังเขาก่อนที่เธอจะวิ่งมาถึงหน่อยหนึ่งแต่ให้เขาเข้าใจแบบนี้ก็ดีแล้ว เพราะไม่เช่นนั้นก็ไม่รู้จะอธิบายอย่างไรว่ามันเป็นฝีมือของวิญญาณพี่สาวฝาแฝดเธอยังไงมันก็เป็นความผิดฉันอยู่ดีถ้าฉันไม่รีบลงจากรถทอนึกว่ามีคนขี่มอเตอร์ไซค์ขับจริงล้มจริงๆคุณก็คงไม่โดนทำร้ายแบบนี้หญิงสาวน้ำตาไหลคลากเลยคราวนี้รู้สึกผิดจริงๆที่ไม่ระวังตัวเธอคิดดีเกินไปจนประมาทลืมไปเลยว่าสมัยนี้คนชั่วมันเยอะแล้วเ,เลยเป็นเหตุให้ชายหนุ่มต้องโดนทำร้ายแบบนี้ จอมพลเห็นน้ำตาของหญิงสาวแล้วก็ใจอ่อนยวบแม้จะสงสารตัวเองที่สู้โจรไม่ได้จนต้องเจ็บหนักแต่ก็ไม่เท่ากับความสงสารที่เห็นเธอร้องไห้เขาดึงตัวเธอมากอดไว้แน่นจนร่างบางแทบจะกลืนหายเข้าไปในอกว่างและลูปหลังเธอเบาๆคนเจ็บต้องมาปลอบประโลมคนขี่แย่เสียแล้วคุณไม่ผิดหรอก เห็นคนล้มอยู่ใต้มอเตอร์ไซค์ยังไงเราก็ต้องไปดูเผื่อมีอะไรช่วยได้แต่เผอิญซวยที่มันกลายเป็นแผนการของไอ้โจรชั่วแต่ก็ช่างมันเถอะเดี๋ยวเรื่องมันก็ผ่านไปแล้วไม่ต้องห่วงนะเคยบอกแล้วไงว่าผมไม่ตายง่ายๆหรอกฉันคงเป็นตัวซววอย่างที่แม่คุณว่าจริงๆเธอสะอื้นสะอื้นอยู่ที่แผ่นอกเขาลืมความเขินอายไปเสียสนิทว่าตอนนี้แก้มตัวเองกําลังสัมผัสแนบเนื้อกับอกเปลือยเปล่าของเขาอยู่ จอมพลก้มลงจูบกลางกระหม่อมเธอเบาๆปากก็พูดพึมพำไม่ให้เธอโทษตัวเองเพราะเขาไม่ได้เป็นอะไรมากแม้เขาจะปวดระบมกับรอยช้ำข้างแก้มที่โดนต่อยตอนไปเล่นตามสงกรานและยังเจ็บตุกๆที่หน้าผากเพราะไปกระแทกกับต้นไม้อีกทั้งยังปวดเกร็งที่แผ่นอกเพราะโดนคนร้ายต่อย,แล,ยแล้วยังแจบแแล้วยังสบร้อนกับแผลจากมีดพกที่ต้นแขนอีกเรียกได้ว่าน่วมไปทั้งตัว แต่ที่เซ็งที่สุดคืออาการปวดแบบๆแบบที่ต้นคอดูเหมือนจะกลับมาอีกแล้วกระนั้นเขาก็อดทนไม่ร้องโอดโอยอย่างที่ชอบทำเพื่ออ้อนให้เธอดูแลเหมือนเคยคราวนี้เขาต้องเข้มแข็งเพราะเธอคงรับไม่ไหวถ้ารู้ว่าเขาเจ็บมากจนแทบจะลมฟุบอยู่แล้วเขารอให้เธอเช็ดตัวจนสะอาดและนำเสื้อมาเปลี่ยนให้ใหม่เสร็จเรียบร้อยจึงเอนตัวลงนอนเมื่อจอมพลนอนหลับตาไปได้สักครู่น้ำมนก็ไปชำระ ร่างกายตัวเองในห้องน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยก็ออกมายืนมองชายหนุ่มบนเตียงเอามืออังที่หน้าผากเขาเพื่อดูว่าไข้ขึ้นจากการระบมไปทั้งตัวหรือเปล่าทันใดนั้นจอมพลก็จับมือเธอไว้หมับอ้าวยังไม่หลับเหรอคะรอคุณไงจริงๆเขาหลับไปแล้วแต่ไม่สนิทนักเพราะรู้สึกปวดร้าวไปทั้งตัวคงอีกสักพักกว่ายาแก้ปวดจะออกเล์มานอนใกล้ๆผมนะครับ ไม่มีคำตอบจากภรรยาสาวแต่เธอก็ยอมลงนอนเคียงข้างเขาแต่โดยดีชายหนุ่มยื่นแขนให้เธอหนุนทีแรกเธอบ่ายเบี่ยงแต่เขาก็ดึงเธอมานอนแนบไหล่จนได้เมื่อหัวเธอมาเกยอ,อยู่ที่ปลายคางก็ทำให้เขาได้กลิ่นยาสระผมหอมจันจางมาจากกลุ่มผมลุ่มของเธอเขาสูดหายใจลึกๆแล้วเอาแขนข้างนึงอบหลังเธอไว้และจับมือเธอข้างหนึ่งให้วางอยู่บนอกกว้างของเขาความเจ็บปวด ตามส่วนต่างๆของร่างกายยังไม่ค่อยบันเทาแต่ความสุขจากการได้มียอดดวงใจไว้ในอ้อมกอดทำให้เขาหลับตานอนได้อย่างไม่ยากเห็นนะนี่ก็คือตอนที่1ของบทที่18นะคะขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามถ้าเกิดว่าชอบก็รบกวนช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับเกดด้วยนะคะขอบคุณค่ะ